ผลสำรวจความเห็นนะคะล่าสุดก็พบว่าชาวอเมริกันเกือบครึ่งหนึ่งอยากให้ถอดถอนประธานาธิบดีทรัมป์ให้พ้นจากตำแหน่งค่ะ ผลสำรวจของ Public Policy Polling ที่เผยแพร่เมื่อวันอังคาร พบว่าผู้ตอบคำถาม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนให้ถอดถอนประธานาธิบดีทรัมป์พ้นจากตำแหน่ง ขณะที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คัดค้าน นอกจากนี้ผู้ตอบคำถาม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ชื่นชอบการทำงานของทรัมป์ แต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชื่นชอบ และผู้ตอบคำถาม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าทรัมป์จะไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งครบ สี่ ปีนะคะ แต่ว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเขาจะอยู่ครบวาระ ผลสำรวจมีขึ้นในช่วงเวลาที่รัฐบาลของทรัมป์เผชิญปัญหารุมเร้าหลายเรื่อง รวมถึงเรื่องล่าสุดการสั่งปลดเจมส์โคมี ผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวนสอบสวนกลางหรือ เอฟ บี ไอ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขณะเดียวกันผลสำรวจของ Public Policy Polling ก็ยังพบว่าทรัมป์จะแพ้ผู้สมัครหลายคนนะคะของพรรคเดโมแครตในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ โดยอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนจะชนะทรัมป์ด้วยเสียงสนับสนุน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และวุฒิสมาชิกเบอร์นีแซนเดอร์สจะชนะทรัมป์ด้วยเสียง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ